สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับ ใครๆก็ทำได้ วันนี้นะครับ ได้เวลาที่ผมกลับมาคุยกับเพื่อนๆในช่องผมอีกแล้วครับท่านนะ ที่หายหน้าหายตาไปเนี่ยไม่ได้ไปไหนนะ ติดงานอุ้ยเยอะมันก็นะหลายอย่างงานราษฎร์งานหลวงก็เลยไม่ได้มีเวลามาทำคลิปนะครับ บวกกับว่า ก็ยังไม่มีอะไรใหม่ๆ ก็เลยเอาความรู้เก่าๆแหละมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูได้ฟังกันนะครับ ก็เหมือนเล่าสู่กันฟังแล้วกัน ก็ถ้าคลิปที่แล้วเมื่อ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วอะที่ผมเพิ่งลงไปเกี่ยวกับมือใหม่หัดขุดนะ วิธีการเข้าไปดูว่าจะใช้การ์ดอะไร hash rate เท่าไหร่ ขุดเหรียญอะไรดีถึงจะคุ้มนะก็ระยะเวลาผ่านมาประมาณเกือบ3อาทิตย์แล้ว ผมก็เลยไปถอยการ์ดมาเพิ่มพาม <laughs> ก็ตอนแรกได้ 3060 Ti ที่เป็น LHR มานะ ผมก็เลยไปจัด 3090 มาอีก 2 ใบ ก็เนี่ยขุดอยู่หน้าจอรีโมทเครื่องเข้าไปดู ก็โอเคอยู่ เนี่ย เปิดมาเทมบานเลย ก็ตอนแรกผมก็ไปขุดอย่างที่บอกนะ ผมก็ไม่รู้หรอกว่า LHR ผมอะขุด Ethereum มันไม่คุ้มใช่ไหมผมก็เลยไปขุดเข้าใน Hash แล้วใน Hash ก็ไปขุดเหรียญลาเวลกับเหรียญ Octopus นะ เหรียญปลาหมึกนะ เหรียญนกกับเหรียญปลาหมึก ผมก็เลยในเมื่อมันขุดเหรียญนกเหรียญปลาหมึกคุ้มนะ ผมก็ไปขุดตรงเหรียญนกซะเลยนะ ก็เลยไปขุดเข้ากับเว็บ Ethermine นะ ก็เลยบวกกับได้การ์ดใหม่ด้วย Ethereum ขุด Ethereum Work ด้วย ก็เลยเข้าไปขุด Ethermine ตรงเลย แยกขุด2ใบไป2อันเนี่ย หน้าต่างเนี่ยนะ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำวิธีการเข้า Ethermine กับแนะนำโค้ดคร่าวๆสำหรับมือใหม่นะสำหรับมือใหม่ ถ้าใครเทพๆแล้วก็ดูเพลินๆแล้วกันนะ ถือว่าผมมาแชร์นะครับ <laughs> อย่างแรกเลย เดี๋ยวผมปิดนี้ไปก่อนนะครับ เปิดเข้ามานะครับ ก็ให้เข้ามาที่นี่ ethermine.org นะครับ หรือพิมพ์ก็ได้ พิมพ์ก็พิมพ์ ethermine นี่ มันก็จะขึ้นมาตัวนี้ ethermine กดเข้าไปก็หน้าเหมือนเดิม ใน ethermine เนี่ยนะครับ ก็มีขุดเหรียญหลักๆด้วยกันอยู่ 1 2 3 4 5 5 เหรียญด้วยกันนะ เหรียญบีมกับเหรียญนกเนี่ยเพิ่งมาใหม่เมื่อเร็วๆนี้เมื่อต้นเดือนหรือเดือนที่แล้วเนี่ยไม่รู้เหมือนกันตอนที่ผมเข้ามามันขึ้นว่า new แต่ตอนนี้ new มันหายไปแล้วนะ ก็มีสมมติวันนี้ผมสาธิต Ethereum แล้วกันนะ ก็เป็นเหรียญตลาดที่ทุกคนขุดกันเนาะค่อยคลิปหน้าขอเป็นเหรียญนกเนาะได้มีอะไรทำพร้อมๆนะครับ ก็อันนี้เข้ามานะครับ ถ้าไม่มีอะไรก็เข้ามารูดๆเล่นดู ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิม จะพูดทำไมนะครับ แล้วก็เข้ามาที่นี่ Start Mining ใน Start Mining เนี่ยก็จะเขียนอยู่ว่า how to connect เนอะมันก็จะมีเซิร์ฟเวอร์หลายเซิร์ฟเวอร์เลย ให้เราเลือกว่าเข้าที่ไหน ในตัวผมนะ ส่วนตัวผมผมเข้าเอเชีย เพราะมันใกล้ น่าจะไม่หน่วงหรือไม่ lag อะไรมากมายนะ ก็เลยเข้าเอเชีย แล้วก็พอร์ตนะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นซอฟต์แวร์ mining สำหรับเอาไว้ขุดเหรียญนะ ก็จะแยกตามค่ายตาม OS ต่างๆนะ ก็เป็น Windows Linux นะสองค่ายหลัก แยกการ์ด เป็นการ์ด AMD กับ NVIDIA เหมือนกัน ของตัวผมก็คือการ์ด NVIDIA 3090 กับ 3060 Ti LHR อ่ะผมก็กดมาที่นี่ แล้วก็โปรแกรมนี่คือ mining ที่ใช้กันหลักๆ ผมก็เข้าไปที่ t-rex นะ กดดาวน์โหลด ในหน้าดาวน์โหลดเนี่ยก็เข้ามาที่นี่ เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะ กดดาวน์โหลดนะครับ ก็จะมาที่นี่ GitHub นะ แล้วเลื่อนมาข้างล่างนี้ กดนี่ Windows กดมาเลยปึ้ง มันก็จะขึ้นให้เราดาวน์โหลดผมก็กดดาวน์โหลด รอสักครู่นะครับ ก็หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็กดเปิดนะมาเปิดมาตรงนี้ ผมก็ extract มาไปไว้ที่หน้าจอ ก็เนี่ยนะครับ เมื่อกี้เรา extract มาแล้วเนอะก็เนี่ยอยู่นี่สองอันนี้คล้ายกันเหมือนกัน ผมโหลดมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็เข้ามาก็นี่เลย มีหลายเหรียญเลยที่ขุดผ่าน T-rex ได้นะก็มีเนี่ยเหรียญนกนะเหรียญฟิโลนะ ETH เนาะ ETC OGO นะครับ ก็ตามเนี้ยเราก็เลือกเอา อย่างของเราจะไป Ethereum ใช่ไหมก็มาดูเหรียญ Ethereum ก่อน แล้วเรา pool ที่เราไปคือ pool อะไร Ethermine ก็นี่ Ethereum Ethermine นะครับ ให้กดคลิกขวานะ แล้วก็ edit หรือ edit with Notepad++ ก็ได้ อันนี้ก็เป็นโค้ดของเขานะ เป็น standard code ของเขาที่เขาเตรียมไว้ให้แล้วนะครับ อันนี้ก็บอกว่าชื่อโปรแกรม เหรียญสกุลนะ และนี่ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เราจะเข้าไป ส่วนอันนี้ก็เป็นพอร์ตของเหรียญนั้นๆ ของเซิร์ฟเวอร์นั้นที่เราจะเข้านะ ด้านหลังตัว U เนี่ยก็คือกระเป๋าเหรียญของเรา ตัวนี้ก็เป็น password นะ อันนี้เป็นชื่อ rig ชื่อเครื่องที่เราจะตั้งชื่อให้มันอะหลักๆหลักๆนะ แล้วก็แก้ตรงนี้เซิร์ฟเวอร์พอร์ตกระเป๋าหลักๆ เลยที่แก้นะ กระเป๋านี่สำคัญเลยนะ เราก็มาดูกันปุ๊บเลื่อนขึ้นมานะครับ เราก็มาก๊อปนี่เซิร์ฟเวอร์อย่างเช่นผมเอาเซิร์ฟเวอร์เอเชียใช่ป่ะผมก็ก๊อปมาเอเชียกด Copy นะครับ แล้วก็มาวางหลังตัวนี้เพจไปนี่เป็นเอเชียและพอร์ตเรามาดูพอร์ตก็เขียน 4444 เหมือนเดิมแล้วนะ เขียนไว้แล้ว แล้วทีนี้กระเป๋าเลขกระเป๋าเนี่ยก็แล้วแต่เลยว่าเพื่อนจะเอาเลขกระเป๋าที่ไหน อย่างของผมก็จะไปเอาที่ผมไปเอาที่สตังค์ดีกว่า ผมไปเอาที่สตังโปรนะ login อ่ะ ก็มาที่สตังโปรแล้ว แล้วมากดที่ wallet ของเราก็พิมพ์ไปเลย ETH นะ นี่ผมได้มาแล้วนะ ก็กดไปที่ ETH แล้วกดที่ deposit นะ ฝากตังค์โอเค แล้วก็กด copy ตรงนี้ copy กระเป๋าเห็นไหมกระเป๋ากด copy นะครับ แล้วก็มาวางตรงนี้ มาวางที่นี่ แล้วก็เพจไป password เนี่ยก็ไม่ต้องแก้ใส่ x ไว้อย่างนั้นละครับ ส่วน rig เนี่ยก็ตั้งชื่อก็ได้ ผมก็ตั้งชื่อเป็น mm01 เท่านี้ แล้วก็ save นะครับ หลังจากนั้นก็กด double click ได้เลย run ได้เลยนะ run ได้เลย แต่ตอน run เนี่ยเดี๋ยวผมขอไป run อีกเครื่องหนึ่งก็เครื่องนี้เดี๋ยวผม stop ปั๊บ อันนี้ผมก็แก้ไว้แล้ว เดี๋ยวผมให้ดูโค้ดเห็นไหมโค้ดเนี่ย นี่คือกระเป๋าสตางค์ผม แล้วก็ชื่อ rig 1อันเนี้ยลืมบอกไป device ตัวเนี้ยไว้สำหรับเลือกการ์ด ของผมมีการ์ดอยู่ค่ายเดียวกันแต่ 2 โมเดลก็คือ 3060 Ti กับ 3090 ซึ่ง 3060 Ti ผมเป็น LHR ขุด Ethereum ไม่คุ้ม ผมเลยไม่ขุด Ethereum ผมไม่ขุดนกนะ ผมก็เลยใส่ device ตรงนี้เป็น 0 กับ 1 ซึ่งอันนี้เพื่อนๆต้องไปหาก่อนนะว่าการ์ดเพื่อนอยู่ GPU ไหนนะครับ แล้วก็ดูมัน แล้วก็เลือกมันขึ้นมานะผมก็เอาแค่เฉพาะการ์ด1การ์ด2นะครับมันจะ lag นิดนึงเพราะว่าผมรีโมทเข้าไป สุดท้ายแล้วผมก็ double click ขึ้นมา มันก็จะ run รอจักกู้นะ เนี่ย มันก็ run ปุ๊บ มันก็ขึ้นมาเลยว่าเป็น NVIDIA RTX 3090 เนอะซึ่งอันเนี้ยผมก็ run 2 ตัว อันนี้คือ 3060 เนี่ยเห็นไหม RTX 3060 ผมก็ตั้งไว้ขุดเหรียญนก ซึ่งเหรียญนกก็คือตัวนี้ที่ผมทำไว้ นี่เปิดให้ดูคร่าวๆก็ได้ เห็นไหมแก้เหมือนกัน อันนี้ก็กระเป๋าเหรียญนกผม ส่วนอันนี้ก็เป็น device 02 ไม่เป็น device 2 เมื่อกี้ผมเป็น 0 กับ 1 ใช่ป่ะ มันเริ่มขึ้นต้นด้วย 0 นะ อันนี้ก็เป็น 2 ผมก็กด run เหมือนเดิม ก็วิ่งเข้าไปเหรียญนกก็ง่ายเนาะ ไม่ยาก ส่วนโค้ด เพื่อนๆอยากรู้ว่าโค้ดเนี่ย ความหมายของโค้ดแต่ละตัวเนี่ย หมายถึงยังไงนะ ก็มากดที่นี่ก็ได้ อย่างผมก็พิมพ์ไป t-rex command มันก็เข้ามาที่ GitHub เหมือนเดิมนะ ก็เลื่อนลงมาข้างล่าง มันก็จะอธิบายตรงนี้ เนี่ย อย่างที่ผมเลือก device จะเป็นขีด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  device เติม s หรือลบ d เฉยๆก็ได้นะ ก็นี่เข้ามาเนี่ย มันก็จะบอกว่า เห็นป่ะ command separate list of CUDA device to use นะ แล้วก็เลือกไปเนี่ย อันเนี้ยผมก็ใส่เข้าไป แต่ที่ผมลองเล่นอีกอันหนึ่งนะ ผมลองเล่นตัวนี้อยู่ Tuning สำหรับ Windows ผมลองแล้วยังไม่ work ถ้า work เมื่อไหร่แล้วจะมาบอกว่าทำยังไง ผมก็พิมพ์เหมือนมันเนี่ยแหละ พิมพ์แบบเขาเนี่ยแหละ พิมพ์แฟน พิมพ์อะไรเงี้ย แต่มันไม่ยอมให้ผม run ผมก็ run ทั้งแอดมินแล้วก็ยังไม่ยอมให้ผม run ผมก็ไม่เป็นไร ตอนนี้ผมยังพึ่งตัวนี้อยู่ นี่ MSI Burn Afterburner นะ ก็จูนตามเนี่ยแหละ จูนตามเขาก็จูนไปเรื่อยๆเนี่ยแหละ อันนี้ของการ์ด 3060 Ti ที่ผมทำ ประมาณนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยว่ากัน คลิปนี้ก็สั้นๆ วิธีการพิมพ์ command ของ Ethermine นะสำหรับการขุดเหรียญ ETH ก็ไม่ได้ยากอะไร ผมคิดว่าเพื่อนๆหลายคนทำได้แหละนะ ผมก็อยากแชร์ คือเพิ่งหัดขุด <laughs> นะครับ ไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ผมทำได้ เพื่อนๆก็ทำได้นะครับ ขอบคุณครับ